เกษตรจงส่งความรู้ พันธุ์ข้าวทนแล้งมีไหม ใช้พันธุ์อะไร สถานการณ์ที่คาดหวังไม่ได้ คือฝนฟ้าอากาศในปีนี้ บางครั้งมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน แต่ก็ไม่มีแม้กระทั่งกลิ่นของไอฝน สถานการณ์อย่างนี้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมต้องทันต่อเหตุการณ์ นั่นก็คือการคาดคะเนอาศัยข้อมูลจากสภาพธรรมชาติที่เราเคยผ่านปรากฏการณ์มาแทบจะทุกปี ไม่แล้งก็ท่วม สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เกษตรจงส่งความรู้ก็จะมาบอกกล่าวถึงการเตรียมตัวรับกับสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศ อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกช่วงของการทำนา คิดว่ายังคงไม่ล่าช้าจนเกินไป เตรียมหรือใช้เป็นข้อมูลในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นแล้วบางท่านถึงกับท้อใจไม่อยากจะทำต่อ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ดังกล่าวครับ เราจึงต้องมีการวางแผนเอาข้อมูลในการทำนา หรือข้อมูลจากสภาพธรรมชาติในปีที่ผ่านๆมาใช้ประโยชน์ในการวางแผนว่าในช่วงตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาจนถึงกันยานะครับ ในแต่ละปีที่ผ่านมานั้นช่วงไหนเป็นช่วงที่มีฝนมากที่สุด ช่วงไหนเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วง ช่วงไหนอากาศเริ่มหนาวแล้วก็หนาวจัดผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของข้าว ข้อมูลดังกล่าวนะครับใช้เป็นประโยชน์ทำนาของเราในรอบปัจจุบัน หรืออนาคตข้างหน้าการบันทึกช่วงสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เราเริ่มทำนาจนถึงวันที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าว ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลของข้าวนาปี หรือข้าวนาปรัง ก็สามารถนำข้อมูลตรงนั้นมาเป็นข้อมูลเพื่อทำนาของเราในช่วงฤดูกาลต่อไปได้ เหตุการณ์ดังกล่าวโดยเฉพาะปัจจุบันมีสมาชิก หรือท่านผู้ชมหลายท่านได้ประสบกับปัญหาฝนทิ้งช่วง จากฤดูฝนกลายเป็นฤดูแล้ง จากสถานการณ์ดังกล่าว เราต้องรู้ทันเหตุการณ์โดยเลือกใช้พันธุ์ข้าวที่มีลักษณะ ทนต่อความแห้งแล้ง สถานการณ์ฝนทิ้งช่วง พันธุ์แรกที่อยากจะแนะนำพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวนาปี มีความสามารถ เฉพาะตัวสูง โดยเฉพาะเรื่องการทนแล้ง มีความทนทานต่อสภาพดินเค็ม ดินเปรี้ยวได้ดีเป็นพิเศษ อายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ประมาณ วันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 363 กิโลกรัมต่อไร่ พันธุ์ที่ 2 คือกข15 เป็นพันธุ์ข้าวเจ้า ไวต่อช่วงแสง เป็นพันธุ์ข้าวนาปี ครับมีความ สามารถเฉพาะตัว ก็ทนแล้งได้ดี มีอายุที่เบากว่าขาวดอกมะลิ 105 เก็บเกี่ยวได้เร็ว อายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 560 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นของพันธุ์กข15 ต้านทานต่อโรคใบจุดสีน้ำตาล เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ดอน โดยเฉพาะเป็นพื้นที่ที่มีฝนหมดเร็วกว่าปกติ ปลูกได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือน สิงหาคม แต่อย่าลืมนะครับ พันธุ์ข้าวนาปีเป็นพันธุ์ข้าวที่ไวต่อช่วงแสง ต้องอาศัยช่วงแสง กลางวันสั้นกลางคืนยาวครับ เป็นปัจจัยในการออกดอกออกรวง ถึงแม้ว่าเราจะทำตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ มิถุนากรกฎาเป็นต้นไปครับ เราก็จะต้องไปเก็บเกี่ยวประมาณเดือนพฤศจิกายน 3. พันธุ์ข้าวเหนียว หอมนาคา ใช้แทนพันธุ์กข6เหนียวหอมนาคานะครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสง สามารถทำได้ทั้งปีนะครับ ทำได้ทั้งฤดูนาปีแล้วก็ฤดูนาปรัง อายุการเก็บเกี่ยว 130 ถึง 140 วัน อาจจะเป็นข้าวที่หนักหน่อยนะครับ แต่เป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสง ผลผลิตเฉลี่ย ภาคเหนือก็จะอยู่ประมาณ 800 ถึง 900 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนภาคอีสานจะลดลงนิดนึงประมาณ 700 ถึง 800 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นของข้าวเหนียวหอมนาคาครับ ทนต่อสภาพน้ำท่วมอย่างฉับพลันได้ดีนะครับสามารถจมอยู่ใต้น้ำได้ถึง 2 สัปดาห์ทนต่อสภาพการขาดน้ำ ได้ในบางระยะ ของ ช่วงฤดูการปลูก ทนต่อโรคไหม้นะครับทนต่อโรคขอบใบแห้งพันธุ์ที่ 4นะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือกข6ต้นเตี้ยหรือ เราอาจจะรู้จักในชื่อของธัญสิรินครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวไวต่อช่วงแสง อายุการเก็บเกี่ยวประมาณ กลางเดือนพฤศจิกายน จนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน ต้นลำต้นก็จะสูงประมาณ130 เซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 700-800 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นของพันธุ์กข6ต้นเตี้ย ต้านทานต่อโรคไหม้ โรคขอบใบแห้ง คือเหมาะสม ที่จะปลูกในช่วงเดือนกรกฎาถึงสิงหาคม อีกพันธุ์หนึ่งนะฮะเป็นพันธุ์ที่พัฒนามาจากกข6ต้นเตี้ย นะครับซึ่งทางกรมการข้าวได้รับรองพันธุ์นะครับแล้วก็ให้ชื่อว่าพันธุ์น่าน59หรือเบอร์18เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่มีกลิ่นหอม อายุการเก็บเกี่ยว ก็จะประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 800 ถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่น นะครับ ลำต้นเตี้ยสูงประมาณ 90 เซนติเมตร ต้านทานต่อโรคไหม้ในกลุ่มของข้าวเหนียวครอบคลุม ได้ทุกกลุ่มเชื้อ ของเชื้อรา ต้านทานโรคขอบใบแห้ง ได้ถึง 11 กลุ่มเชื้อจากทั้งหมดมี 13 กลุ่มที่ทำให้เกิดโรคขอบใบแห้ง พันธุ์ที่ 6 เป็นพันธุ์ที่มีลักษณะเด่น โดยเฉพาะ เรื่องการทนแล้งครับนั่นก็คือกขแม่โจ้2เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ ที่ทางส่วนราชการหรือกรมการข้าวได้รับรองพันธุ์แล้วก็แนะนำให้เกษตรกร โดยเฉพาะในภาคเหนือและก็ภาคอีสานครับได้นำไปเป็น พันธุ์ รับมือกับสถานการณ์ ของสภาวะ ความแห้งแล้งเป็นข้าวเหนียวนะครับแต่เป็นพันธุ์ที่ไม่ไวต่อช่วงแสงสามารถทำได้ทั้งปี อายุการเก็บเกี่ยวประมาณ135วัน นะถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวในระดับ กลางนะครับจนถึงเป็นพันธุ์หนักอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ ของสภาพภูมิอากาศหรือความแห้งแล้งนะครับ ลำต้นก็จะสูงประมาณ 110 เซนติเมตร ลำต้นมีลักษณะการแตกกอที่ดีนะฮะ จะมีกอแบบแบะออก ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 865 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่มีกลิ่นหอม เป็นพันธุ์ไม่ไวต่อช่วงแสง สามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับ หรือพื้นที่ที่เหมาะสมก็เป็นพื้นที่ทางภาคเหนือตอนบน หรือภาคอีสานบางพื้นที่ที่มีเขตติดต่อกับภาคเหนือตอนบน ติดต่อได้ที่เบอร์ 095 676 4747 หรือ 061 268 1144 หน่วยความเป็นเลิศด้านการวิจัยและพัฒนา ด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าว มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นไงบ้างครับ ก็คิดว่า คงยังไม่ช้าจนเกินไปนะครับ แล้วก็คงจะมีประโยชน์กับท่านสมาชิก และท่านผู้ชมมากพอสมควรนะครับ เพราะว่า ในปีนี้สถานการณ์ปัจจุบันครับ เป็นปีที่อากาศแปรปรวนมาก กรกฎาสิงหากันยาครับ เรายังสามารถ หาพันธุ์พวกนี้มาชดเชยจากสถานการณ์ฝนแล้งได้ นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งละความพยายามนะครับ ผมคนหนึ่งนะฮะขอเป็นกำลังใจให้สมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดีมีชัยสำเร็จ กับการทำนาร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ช่วยบอกต่อกับเพื่อน สมาชิกเกษตรกรที่อยู่ข้างๆที่ยังมีปัญหา นะครับ เข้ามาศึกษาหาความรู้ ได้ที่ช่องเกษตรจงส่งความรู้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ